โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2567 ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายให้สถานศึกษาทุกแห่งดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ให้ห่างไกลจากยาเสพติดการสูบบุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก จึงได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในปีการศึกษา 2567 โดยมีการดำเนินการยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 2. มาตรการด้านการค้นหา มีการจัดทำข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล
การเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก สถานศึกษาเรียนดีมี
มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มผู้เรียน รายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด 3. มาตรการด้านการรักษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ โดยมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยมีครูที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษา
เรียนรู้ทุกรูปแบบ เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีช่องทางรับเรื่องราวร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท ในรูปแบบต่างๆ เช่นตู้แดงเสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
สนุนการศึกษาทุกระดับ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้าง
5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีนักเรียนแกนนำทุกตำบล โดยมีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำ4ฝ่ายเพื่อกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการอำนวยการกำกับติดตามประเมินผลสรุปรายงานต้นสังกัด ได้แก่ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม
การเรียนรู้ทุกรูปแบบ เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก
สถานศึกษา
มีการดำเนินการกลยุทธ์ 4 ต้อง
มือไว้
2 ไม่
ด้วยกัน
ดังนี้ 1. มียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีความรุนแรงต่างกัน 2. มีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา 3. มีระบบข้อมูลการดำเนินงาน 4 ด้านได้แก่ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการเฝ้าระวัง ระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และระบบด้านการบริหารจัดการ
สนุนการ
4. มีการประสานงานภาคีเครือข่ายในการทำงานระหว่างผู้เรียนครู ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
และดำเนินการกลยุทธ์ 2 ไม่ ดังนี้ 1. ไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสพกลุ่มติดและกลุ่มค้ายาเสพติด 2. ไม่ผลักปัญหาไม่ไล่ผู้เรียนออกจากสถานศึกษาโดยให้นำไปบำบัดรักษา
สถานศึกษา
เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ